สวัสดีกันด้วยนะคะ โอเค <coughs> โอเคมันกลับมาอยู่กับแม่คุณมา channel นะ โอเค วันนี้นะก็ จะมาบอกกล่าวนะว่าถ้าสมมติว่าใครอยากให้เรา cast เกมบนคอมเนี่ย ต้องรอไปสักพักนึงนะ โอ้ย แล้วก็ ต้องขอโทษนะ
หลายล้านปีก่อน
ก็ ต้องขอโทษ
แม้แต่น้องของในเอเชีย
พี่ลินแล้วก็เพื่อนๆนะ แล้วก็
ก่อตัวขึ้นเป็นหมู่เกาะขนาดใหญ่ที่เหยียบน้ำ
พี่ๆทุกคนนะ ก็ ที่ไม่ค่อยได้ on Skype เพราะว่าช่วงนี้ คอมมันเสียนะ ก็กะว่าจะ
นี่คือ
เก็บเงินซื้อคอมใหม่อยู่นะ ตอนนี้กำลังจะคิดอยู่นะ
เราก็เป็นผู้รอดชีวิตจากโบราณหลายรายมีอยู่ที่นี่
ก็นะ ก็ ต้องรอไปสักพักนึงนะสำหรับ การคุย Skype หรือว่ายังไง นะ โอเค
ยาวเมตรครึ่ง
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่
หนักมากกว่านกยูงทะเล ก็คือ
อยากมาแบบเลื่อนเลื่อนเลื่อนเล่นทุย
ยามราตรี
นะคะ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้เนี่ย ไม่ค่อยสบาย แล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีเสียงนะ ก็อาจจะเห็นว่าพูดเบาๆนิดนึง
ส่วนใหญ่จะเป็นโบราณ
<coughs> โอเค ต้องเข้าใจนะ ต้องเข้าใจค่ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็บายค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe คลิปนี้ด้วย
โยงใยที่
นะคะเย่
สู่สัญญา
ร้องไห้หนักมาก
ที่นำเราไปสู่เอเชียโบราณ
ร้องไห้หนักมากเลย เสียใจมากคอมพัง
กับรู เล็กๆที่
อดออน สกายอดเล่นเกม
เกาะ